ยังละสา
มาเบิ่งทองคำ มาเบิ่งทองคำ
โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ในกล่อง ป๊าด สิหมานบัดนี้ เอ้ย ป่าล่างเด้อจ้านี่ อู้ หมานแล้วจ้า หมานแล้ว เอ้ย ดอกนี่ ขากลับจะได้จังหัวหมานละโงกจ้ะ โอ้ย แบบงามจ้ะ
เป็นได้ดอกนี่สาวฝน
เอ้ย จะเป็นงาม โอ้ ดอกนี้เยอะไปสาวฝนอยู่ บู๊ งามหอดขา ป๊าด สาง
เบิ่งไกลๆ นะ
ป่าล่างนะ
แม่นครับ
สองดอกตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาทีเดียว
คิดว่าสิออกหลายอยู่เนาะ เพราะว่าเห็นดอกน้อยก็หลายเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ บ่ได้เปิดไว้
บรรยากาศฟ้าบ่ค่อยเปิดปานใดเนาะ
ครึ้มแฮง
แสงแดดบ่ค่อยออกแฮงเนาะ
สวัสดีครับผม สวัสดีในที่ 21
กรกฎา
คมครับผม 2568 เด้อครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าครับผม หลังจากที่ไปสับหน่อไม้มาเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิพาเลาะป่าล่างเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เข้าทางโซนหนองแปกหนองจองเนาะ
ครับผม ก็ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับ ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ ไปกันเลยครับ
อ๋อ ครับผม
เข้าป่าเข้าป่าจ้ะ หมู่แรกแหกหมานของเฮาเป็นเห็ดกอจ้ะนะ
ครับผม เข้าป่าเก็บเห็ดให้ได้เบิ่งเด้อครับ มื้อนี้เริ่มต้นด้วยเห็ดกอแดงเด้อครับ เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ นะ
ป่าล่างนะ
แม่นครับ
สองดอกตัวนี้ พี่ ออกคักอยู่จ้ะรอบนี้ โอ้ย พี่น้องเคลียร์แตกเบิดนะ เหียดอกใหญ่อยู่จ้ะ
ดอกนี้ไต่ใบไม้เด้อครับผม
ดีอยู่เนาะ จังยัง โอ้ย เป็นแดงนะ โอ้ย เป็นเรื่อยๆ เลยเนาะ
แม่นแล้วครับ
มาเพิ่นมาไต่ก่อนนะเด้อจ้ะนี่
โอ้ย
ไต่ใบตอง
เป็นได้ดอกนี่สาวฝน
จะเป็นงาม
โอ้ย พอดีคำเลยเนาะ
จ้า นี่เฮาก็ได้มาเนี่ยแล้วเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ
มีหยังเนาะ
อุ้ย เพิ่นเตะสร้าง
ว้า แจ้งออกมาเป็นจั่งใด๋
พี่น้องเพิ่นสิเมือแล้วบ่
<laughs> นี่บ่
เอ้ย
เป็นจั่งใด
กำลังจะดอกงาม
ไปช้าๆ นี่เด้อ
พี่
ใช่บ่ โอ้ย สวยงามเนาะ
เลี้ยงไปวายเลย
เอาได้บ่ล่ะ
เอาได้บ่เนาะ
ไปนำกันไกลๆ ครับ
เอาได้ตัวละสร้าง มันคือเป็นลายนี่ สะพอเนื้อเพิ่นเป็นลานี่ อีกหนึ่งจุ่ม พอเห็ดแซ่บเลยจ้ะบัดนี้ ออกใหม่ตัวนี้เนาะ
บ่คือเก่าแม่นบ่
บ่คือเก่าแล้ว งาม
เก่า เบิ่งเด้อครับ ค่อยๆ ไป
ไผเลยเหยียบเพิ่น โอ้เนาะ ดำหลายสิติ อุ้ย มันเลยตัว
อ้าว แค่นี้แล้วบ่
แค่นี้
เต็มมือเลย ทางหน้ามีบ่
นี่ไงเนาะ
ตั้งกระตาไปทาเลยบ่
โตอยู่เจ็บเลย เฮ้ย เน้น
ๆ งามเนาะ
จ้ะ พอเห็ดเกิดใหม่จ้ะบัดนี้ เกิดมาอีกหนึ่งชนิด เห็ดหน้าแหล่หรือหลังแหล่จ้า เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ โอ้ เห็ดผึ้งขาขน ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ อ้าว จ้า บัดนี้ เห็ดหน้าแหล่ พอเป็นสายเลยจ้ะ หมู่เป็นหมู่เลย
เอาเลยเด้อครับ
เก็บมาเลยนะ
แม่นครับ
ตัวนี้ไว้ไปเสือ
นี่ครับ
ไปเลย ภาษาเนาะ
แม่น
น้องสิวิ่ง อุ้ย งามงามงาม
ใช่ล่ะ เปิดไว้ก็มีเด้อครับ
บ่ได้เปิดก็มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่ก่อน
คิดว่าสิออกหลายอยู่เนาะ เพราะว่าเห็นดอกน้อยก็หลายเนาะ สาวฝนเนาะ
จ้ะ
คันฝนตกลงมามันเป็นจั่งใด งามเลยอยู่บ่
งามอยู่จ้ะ แต่ว่าก็สิบ่คือมื้อนี้เนาะ
แม่น
เห็ดนี่ถ้าถืกฝนนี่ โอ้ย รสชาติก็สิเปลี่ยน ตอนนี้แกงแซ่บจ้ะนี่ เบิ่งแล้ว มื้ออื่นนี่โฮมเก่านี่มาเบิ่งเด้อจ้ะนี่ ขึ้นหลายคือเก่า เปิดแต่ตัวเฮาเห็นเลยเนาะ
แม่น จงไว้เก็บมื้ออื่นนำบ่
จ้า ยังพันเบิดจ้า เดี๋ยวสาวฝนสิไล่ไปเบิดสู่โซนอยู่เนาะ
แม่น
ตอนนี้อยู่หนองแปกจ้ะนี่
ครับผม
มา
ใส่ได้อีก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆ เด้อครับบัดนี้
หมู่เดียวกันเด้อจ้ะนี่ อยู่คนละฝั่งโฮม เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น ครับ
อู้ แต่ดอกงามๆ
งามไหมเนาะดอกนี้เนาะ ใช่แล้ว โอ้ย กวมไปเลยบ่
เดี๋ยวเด้อ น้ำ
เอา
กำลังพอดี จ้า โอ้ย สุดยอดจ้ะ สุดยอด เอาแบบสดๆ เลยจ้ะ บัดบ่ได้เปิดไว้
บรรยากาศฟ้าบ่ค่อยเปิดปานใดเนาะ
ครึ้มแฮง
แสงแดดบ่ค่อยออกแฮงเนาะ ครับ งาม แข็งดีเนาะ ฝนบ่ถืก
ซ้ำจ้ะ อ้าว บัดนี้เห็ดกอใหญ่อีกจ้ะ
เอาซะฝน
ใส่
เอาแม่
เอา เดี๋ยวก็ตาดี อีกหนึ่งดอก นี่คือจ้ะ กำลังแตกขึ้นมาเลยจ้ะ นี่ เฮ้ย เต็มทนเลยจ้ะ นี่ โอ้ย คือดอกงาม นี่ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ
พี่อีกดอกหนึ่ง
เป็นหมู่ตัวนี้ ตัวนี้เห็ดเผิ้งหอมจ้ะ ตัวนี้เห็ดเผิ้งขมบ่เอาเด้อจ้ะ คืองามเลย อะไรคะบ่เนาะ
เอาส่ำใดล่ะ
โอ้ย แกงหวานดีขนาดเลยจ้ะนี่ เป็นขาเตี้ยจ้ะ เห็ดกอออกใหม่จ้ะ ตอนนี้สะพุนอยู่คำตีน พี่
ใช่
เฮ้ย ฝนไฟใหม่ ออกคักแฮงเลยจ้ะ เพิ่นเปิดไว้
ยัง
มากบคือเรียบร้อย นี่คือเห็ดกอ เอาไว้กะพี่น้องเพิ่นก็มาเก็บคือเก่าจ้ะ เพราะว่าเพิ่นแกงได้อยู่ซั่น งามงาม ดอกนั้นเอาไว้จ้ะ เผิ้งดิวจ้า เผิ้งขาเตี้ย เผิ้งดำจ้า พี่
ดอกคือโพด
อยู่ในอันนี้หมด โอ้ย แบบแกนน่ะ
<laughs>
หมด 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 หมด
แต่แกงแซ่บเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ
ใส่ละอีกดอกหนึ่ง ใส่
แบบงาม อุ้ย โอ้ย จุ่มกำลังพอดีเลยจ้ะ ป่านนี้มาพ้อของแซ่บ
คือหลายแท้ละเสื้อฝน
เห็ดยางดำเด้อจ้ะ
เห็ดยางดำหรือว่าเห็ดหนังปลาดุกเนาะ
แม่นจ้ะ
บางพื้นที่บางหม่องเพิ่นก็ฮู้จักเนาะเสื้อฝนเนาะ
เพิ่นฮู้จักกิน หอมจ้ะ เอกลักษณ์ของเพิ่น หนึ่งกินแจ่วนี่หอม
ความอลังการของเพิ่นคือว่าเพิ่นออกหลายแฮงเด้อครับ
แม่น
นี่ครับ
ถ้าเห็ดชนิดนี้เกิดได้ประมาณมื้อสองมื้อ
เป็นหยัง
สิเป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะ
มีสิทธิ์แล้วบ่
บีเพิ่นแต่ว่าสะฝนสิเอาไว้เพิ่นใหญ่
โอ้ย ครับ เห็ด ค่อยๆ ไปนี่เด้อ
เฮ้ย
ปีนี้อันค่อนข้างแปนเนาะสาวฝนเนาะ
แปนแฮง
แม่น ใส่อยู่ใส่อีก
เดี๋ยวจ้ะ ข้างหลังจ้ะ นี่จ้ะ เห็นสัดๆ เดี๋ยวสาวฝนให้เบิ่งท่อเพิ่น นี่ เอกลักษณ์ของเพิ่นหอม จะหอมกว่าเห็ดถ่านอีก พี่ซะ นี่ ตัวนี้คือยังเห็นดอกเลย
ลุยเลยตัว เอาไว้ดำเนินเด้อ
เดี๋ยวเก็บมาใหม่นะ
เออ เวลาเพิ่นใหญ่มามันงามนะ ครับ อุ้ย
แม่นเด้อจ้า แตงๆ แต่ว่าเฮาบ่เอา
นี่ครับ
เอาตัวแบบเห็นดอกเนี่ย
กำลังสิขึ้นมาเลยเนาะ
ผู้ใดเคยกินนะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามานี่ แซ่บบ่
แต่ละเมนูนี่อาจสิบ่คือกันเนาะสาวฝนเนาะ
แม่น สอนกันอยู่ ห่มผุนดินแตกว่าสาวฝนคือบ่เห็นจ้ะ เล่นขี้ดินขนาดเลยวันนี้เก็บเห็ด เบิ่งดูละจ้ะ เบิ่ง
จนได้เคลียร์ดินออกบ่ อย่าเกิดแฮงเนาะ
เกิดแฮง
โอ้ย แน่
โอ้ ไปใส่ละดอก
ดอกน้อยเอาไว้
โอ้ย สูนมันเลย
เนาะ
กำลังแสบๆ เลยเนี่ย โอ้ บีหลายแฮง เอาไว้ เห็ดหน้าแหล่ เริ่มคือกันจ้ะ โอ้ย สองตัว โอ้ย แบบงามจ้ะ เห็นน้อยจ้า อยู่ในทางเลยจ้ะ ผึ้งดำ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
นะ
อีกหนึ่งดอก
บาน
บานแข็งเลยจ้ะ
บานแกงเด้นี่เนาะ
แม่น แกงแซ่บๆ นี่ มีคนมาแล้ว มันจนหลวมขา ผึ้งดำ อ้าว พ้อจูมมาจ้าบัดนี้ เฮ้ย อ้าว โศกมาแล้วบัดนี้ เห็ดไข่ ไข่โพ่นจ้า เห็ดกอใหญ่ ไป พี่จะฟ้องอีก ให้เบิ่งดีๆ บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเด้อจ้ะนี่ กำลังดันเลย อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งหอมจ้ะ เห็นบ่ซะ เป็นเปียจ้ะพี่อีก โอ้ ดอกนี้งามแฮงจ้ะ ดอกนี้ไม่เลยเนาะ ดอกนี้ เห็ดกอใหญ่ นี่ ดอกนี้งามจ้ะ กินขาเตี้ยเห็นหลายแฮงจัง นั่นเห็ดเขาไข่โพนเด้อจ้ะ อีกซะ เห็นบ่
เห็น
คือมองกำลังดันดินขึ้นมาเลยจ้ะ แดงจ้ะ พี่น้องเก็บก่อน สิหลายดอกอยู่จ้ะ ยังละซ่า
มาเบิ่งทองคำ มาเบิ่งทองคำ
โอ้ พี่น้องเห็นบ่ในกล่อง ป๊าด สิหมานบัดนี้ เอ้ย ปลาลางเด้อจ้ะนี่ อู้ หมานแล้วจ้ะ หมานแล้ว เก็บสาฝนเด้อจ้ะบัดนี้
หยังเลยคือเลยฟุ้งไกลเลย
เพิ่นอยู่เลือกดี
ครับ เห็ดระโงกเด้อครับผม
นี่ระโงกให้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ ลงฤดูบ่หรือเริ่มออกใหม่
บ่ฮู้คือกัน ออกใหม่บ่ ออกก็สิออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิเป็นเห็ดรวมนะจ๊ะ
สวยๆ งามๆ เลยครับหมู่นี้ เป็นไดบัดนี้ หมานแล้วบ่เจ้า
โศกหมานขาสิหากลับเนาะ
แม่นครับ
มาเบิ่งพี่บัด
หาได้ยากอยู่เด้อครับผม ต้องอาศัยการย่างอีกครับ แล้วก็ต้องอาศัยความสู้ความหมานนำเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วแต่ดวงคือกันเด้อครับ พี่น้องมาหาหม่องใดเป็นตาคือตาออกก็ลองขี่รถเลาะเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
แต่ว่าเห็ดรวมการันตีได้ว่าได้แน่นอนเนาะ
แม่นครับ
สีส้มแล้วมาเอาสีขาว บานใหม่
ๆ เอาไปตำป่นเลยเนาะ
จ้ะ
พอดีเลย
หักให้เลย ดอกนี่ ขากลับจะได้ยังหัวมันละโงกจ้ะ
โอ้ย
โอ้ย ก็สิโศกสิมาน
เป็นจั่งใดล่ะสาวฝน คือดอกใหญ่เลย
จนงำจนถืกโซนเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ขากลับเลยจะขาออกเนาะ มานแฮง มีแต่ละโงกล้วนๆ เลยบัด
สุดยอดแฮงเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่แฮงครับ บ่ได้ถ่ายไกลเด้อครับ ไกลเติบนี่ ช้ำๆ เลยบัด
เหลือเพิ่นดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย มาเอาสาวฝนเด้อ สาวฝนจะสั่น ใหญ่แฮง
มานี่บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ
เอ้ย
เป็นได๋สาวฝนมาเลาะอีกเทื่อหนึ่ง
สุดยอด แต่ว่า
โอ้ย ปีนี้เพิ่นออกเนาะ
ออกคักแฮง
เอ้ย บ่แม่นละโงกขาว ใหญ่แฮงเนาะ
เอ้ย
เด้อ
โอ้ย ถืกใจ ถืกใจเนี่ย อย่าหักเด้อ ลมแฮงๆ จ้ะ เอ้ย ตาย ตาย
เป็นได อีหยังซั่นน่ะ ฮะ
หนึ่งจุ่มก็มีแฮง
หนึ่งจุ่ม โอ้ย
หนึ่งจุ่มก็มีแฮง จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้มันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แรกๆ เฮาหาเก็บเห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่ แล้วก็มาตำเอาเห็ดละโงกขาออกจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งดำเฮาก็ได้มาอลังการอีหลีจ้ะ มื้อนี้ไปทางใดก็มีแต่เห็ดเด้อจ้ะ เห็ดกำลังเริ่มออกใหม่จ้ะ พิกัดกระทั่งหนองจองจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโชคสิหมานเห็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดกำลังเกิดใหม่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า